พี่ว่านะ เรามาไกลกันเกินไปแล้ว เรากลับไปที่คำถามแรกของเราก่อนว่า บทละครเราอ่ะ มันจะเป็นยังไง ที่แบบมันจะเป็นรูปแบบไหนที่จะไปลงงานเทศกาลได้
ฉากสวย
หืม ดี
ไฟเยอะ
เออกูรู้แล้ว แล้วยังไง
ๆ ฉากสวยไฟเยอะก็ได้โล่แล้ว อ๋อ หรือมันต้องมีอันนี้
โอ้ยอะไรอีกวะน่ะ โอ้ยอะไรเนี่ย
กูเพิ่งปั้นเสร็จเมื่อคืน
อะไรวะเนี่ย
รูปอะไรอะลุง
แล้วแต่คนจะมอง
แล้วจะไป ใช้ในเฉาก๊วยถ้วยสุดท้ายตอนไหนอะคะ
ผมมันก็ได้หลายตอนนะ อย่างฉากโรงเรียนนายร้อยสามพันก็ควรมี
อ๋อ
อ๋อแบบว่าสุดามานี่แล้วสุดา ไอเนี่ยนะมันคือตัวแทนความสำเร็จอิสรภาพของเธอไง อย่างนี้เหรอ
เออเอาไปใช้ตอนอื่นก็ได้วะ
โอ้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 อย่าเพิ่งใจน้อย ก็ลองเก็บไปไว้ตอน ซ้อมก็ได้ แต่ว่านี่ยังไม่ใช่ตอนซ้อม ตอนนี้คือ เนื้อหากับคอนเทนต์ของละครเรามันจะเป็นยังไง อ่ะ Are you have any idea หืม
เอ่อ
มีใครอยากแสดงความคิดเห็นอะไรไหมจ๊ะ อะไรวะเนี่ย แล้วเงียบใส่กูทุกคนเลย โอ้ยอ่ะไอสุพล มึงว่าไง หืม
ถ้าถามฉันก็ต้องไม่มี dead air หรือเปล่า
อ๋อ ต้องเป็นเรื่องที่คนเราสัมผัสได้ค่ะ
อืม
แบบบทพูดน้อยๆ แต่ร้อยเรียงไปด้วยทำนองไพเราะเสนาะหู อ๋อ และก็ต้องให้นักแสดงเนี่ยพูดให้ตรงบทด้วยนะคะ เพราะว่าเราต้องทำเซอร์ไตเติลอุ้ย ซับไตเติลอุ้ย เซอร์ไตเติล เอ่ม middle title ก็ได้ค่ะ แบบว่าบทพูดต้องเป๊ะอะค่ะ
ฉันเชื่อในความผิดพลาดของมนุษย์นะ
เฮ้ย พูดผิดมากก็ไม่ดี พูดน้อยมากก็ไม่ดี เงียบมากก็ไม่ได้ คือว่ามันต้อง active อะค่ะ เรื่องถึงจะได้เดินเนาะ
เฮ้ย เรื่องมันเดินได้ในความเงียบอย่า
เงียบมากคนดูเขาก็คิดว่านักแสดงลืมบทละสิคะเจ๊
ฮะมันก็ไม่เสมอไปอะนะ
คนดูเขาคิดอยู่แล้วล่ะค่ะ เวลานักแสดงอะพูดทับลายกันแล้วก็พูดซ้ำๆวนไปวนมาอย่างเงี้ยเขาก็คิดว่าหายนะแล้วพวกมึงอะ
ก็ไม่เสมอไปนะ
คนดูเขาคิดอยู่แล้วล่ะค่ะ เวลานักแสดงแบบมือสั่นลิ้นรัวอะไรเงี้ย ก็คิดว่าหายนะละพวกมึง
เฮ้ย คือมันไม่เสมอไปไง
คนดูเขาคิดอยู่แล้วล่ะค่ะหายนะละพวกมึง
ไม่เสมอไป
คนดูเขาคิดอยู่แล้วล่ะค่ะหายนะละพวกมึง
ไม่เสมอไปไงครับ
คนดูเขาคิดอยู่แล้วล่ะค่ะหายนะละพวกมึง
มันไม่เสมอไปไง เออ
เออเออ คนดูเขาไม่คิดชั่วกันอย่างนั้นหรอกค่ะ
ใช่ไหม
น้อยไปสิ
โหยบางทีความเงียบเนี่ยก็มีความหมายนี่ยะ
เจ๊เจ๊เจ๊
เฮ้ยนี่ไม่ใช่ละครมหาลัยนะคะเจ๊ที่จะไม่รู้จะใส่อะไรก็เงียบอย่างเงี้ย
เฮ้ยพี่ไปว่าเขาอย่างนั้นได้ยังไงพี่เคยไปดูงานเขาเหรอคะเดี๋ยวนี้เขามีดีกันเยอะแยะอย่างมธุรกิจบัณฑิตมกรุงเทพมสวงานเขาดีกว่างานพี่ป๊อตอีกนะคะ
อ้าวอีนุ่น
แล้วพวก นักแสดงมหาลัยอ่ะเขาเคยออกมาดูงานด้านนอกกันบ้างไหมล่ะ
เฮ้ย ผมว่ามันจะเงียบก็เงียบได้
ลุงมันก็ แค่คนหลังฉากอ่ะจะไปรู้อะไรอ่ะ
เอ้า ฟังก่อนสิครับ คือผมว่ามันจะเงียบเนี่ย มันก็ไม่ใช่จู่ๆจะเงียบใช่ไหมล่ะ มันก็ต้อง คือ การจะเงียบเนี่ยมันก็ต้องมีเหตุผลใช่ไหมล่ะ
อืม
เออมัน ถามว่าได้ไหมมันก็ได้แต่แบบว่าเออสมมติพูดอยู่ใช่ป่ะแล้วก็พูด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 เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนู้นเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนู้นแล้วก็พูดพูดพูดแล้วสักพักมันก็จะ อ่า นี่ไง นี่ไงอยู่ๆก็แบบเงียบฉับพลันเงียบแบบตัดชบอย่างนี้ไง
เออไม่มี motivation อะค่ะพี่ป๊อตแบบไม่มี inner พี่ fake อะค่ะ
มึงโดนหลายรอบแล้วนะมึงคนเนี้ย
บางทีความเงียบเนี่ยก็มีความหมายนะ
ต่ำ อย่างเงี้ยคนดูเขาก็คิดว่าแม่งพลาดละพวกมึง
อย่างบทละครของปรินเตอร์ยังมีเลยค่ะเงียบสั้นๆเงียบมากเงียบปานกลางเงียบนิ่งนิ่งงัน เงียบมากเงียบนิ่ง
นุ่น ไม่ต้องไปพูดถึงอีบทละครของอีปินเตอร์ปินเตะอะไรนี่เลยนะคือมันแบบมีแค่ตรงกลางด้วยซ้ำมันไม่ได้หัวกับท้าย
จริงๆความเงียบเนี่ยสำคัญที่สุดละ
โอ้ โอ้โอ้โอ้เงียบเงียบเงียบอยู่ได้พวกมึงอะเงียบแล้วหยุดพูดลูกพูดอีเรื่องเงียบไม่เงียบสักทีได้ไหม มันกลับมาที่เดิมกลับมา number one ก้าวแรกของเราบทมันจะเป็นยังไง เนื้อหาคอนเทนต์ของละครเราอะ จะเป็นแบบไหน
พี่ ไม่ต้องมาพูดว่าต้องมีต้นกลางจบอีกนะคะ นุ่นเบื่อ
คือกำลังจะพูด แล้วมันจะมีอะไรอีกไหมล่ะที่มันมากกว่าเรื่องนั้นน่ะ
ก็แกว่าไงอะ
คือที่คิดไว้นะมันจะต้องเป็นแบบว่าเป็นการเฉลยเผยถึงความในใจอะ เก็ตปะ
การเฉลยเผยถึงความในใจ
เออ
มึงหมายถึงถามตอบอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่โอ้ยมึงไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเลยคืออีการเฉลยเผยถึงความในใจมันก็คือเหมือนให้ตัวละครเนี่ยเก็บงำความรู้สึกอัดอั้นแล้วเราก็สุมเข้าไปเรื่อยสุมเหมือนไฟสุมไปเรื่อยๆจนถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วก็ให้มันระเบิดตูมออกมา
ต้องสาดสปอตไลท์สีแดง
ใช่
ไอ้แท็กสปอตไลท์มา
เฮ้ยต้องมีเพลงโถมเข้ามาด้วย
เออ
ไอ้เอ็ดซาวมาซาวมา
ใช่อย่างนี้แหละนี่แหละนี่แหละแล้วก็กระหึ่ม
แล้วก็มีเงาดำอันทะมึนพาดผ่านเข้ามา
เออ
ไอ้แท็ก smoke มา smoke มา
แล้วทุกอย่าง ก็นิ่ง เงียบ นิ่งงัน เงียบนิ่ง เงียบ
เฉาก๊วยถ้วยสุดท้าย ในที่สุดความจริงที่เก็บซ่อนเข้ามาตั้งนานก็ปรากฏขึ้น
แล้วตอนจบเนี่ยก็ให้ทุกคนน่ะถาโถมเข้ามากอดกันแล้วร้องไห้
งั้นร้องไห้เสร็จก็อ้วกแตกใส่กันเลยดีปะ
โอ้ยไม่ใช่จ้ะหนูโอ้ยขัดมุดชาวบ้านเขาไปทั่วเลยคืออีการเฉลยเผยถึงความในใจเนี่ยนะมันจะต้องจบแบบ happy ending นู่น
คะ
ใส่อะไรแบบเนี้ยไปในบทได้ปะ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ อุ๊ย หนูว่าได้ค่ะ ได้ค่ะดีค่ะดี
เอ อนี่แหละ
แบบ สุดาเนี่ยระเบิดอารมณ์ออกมา แล้วจากนั้นก็ร้องเพลงแบบยิ่งใหญ่อลังการ
นี่แหละ
ไหนว่าแกไม่ theatrical ไง งั้น เอาแบบนี้ดีปะให้อีสุดามันแบบบ้าคลั่งไปเลยดีไหมแบบร้องไห้ฟูมฟายเออแล้วก็สลบไปแล้วพอฟื้นขึ้นมาใช่ไหมก็จับถาโถมจับอีเฉาก๊วยขึ้นมาแล้วก็ฟาดฟาดฟาดให้เละทั่วเวทีไปเลย
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอ้า
มันต้องเป็นแรงผลักดันที่มาจากห้วงแห่งอดีต ในวัยเด็ก